ข้อความนี้ส่งไปให้แม่ก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงที่พิเศษคนหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน แต่ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราส่งไปแล้วแม่ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร นางก็จะส่งกลับมาว่าอีหยังวะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใน Dream Valentine Days ค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์หรือเราเรียกกันว่าวันแห่งความรักหรือเทศกาลแห่งความรัก หลายคนก็จะให้ความสำคัญกับวันนี้มากๆเลย โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาว ทุกๆปีของที่เป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ก็จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ อย่างเช่นดอกกุหลาบ ช็อกโกแลต หรือว่าของที่ระลึกตุ๊กตาน่ารักพวกนี้ค่ะ หรือบางคนนะคะก็จะให้การ์ดนะคะ การ์ดวาเลนไทน์ วันนี้ก็เลยจะเอาข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษในการใช้เขียนการ์ดในวันวาเลนไทน์เผื่อจะมีใครเอาไปเขียนให้แฟนหรือเขียนให้คนที่เรารักค่ะ นี่จะเป็นของขวัญที่ประหยัดสุดแล้วค่ะ เราไม่ต้องซื้อนะคะ การ์ดเราก็อาจจะทำเองก็ได้ หรือว่าเราไม่ต้องทำการ์ดเราก็ส่งแค่ข้อความนี้เข้าไปในมือถือของแฟนเราเท่านี้ก็สวีทวิดวิวแล้วค่ะ อ๋อลืมไปค่ะ วิดีโอนี้มีคำเตือนนะคะ เตือนก่อนว่าข้อความอาจจะหวานๆเลี่ยนๆหน่อยนะคะ ยังไงก็ทนๆเอาหน่อยนะคะ มาดูข้อความแรกกันค่ะ Happy Valentine's Day to the most special person in my life สุขสันต์วันวาเลนไทน์แด่คนพิเศษที่สุดในชีวิตของฉัน มาดูข้อความถัดไปเลยค่ะ You are my everything. Happy Valentine's Day. คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ The more time we spend together, the more we fall in love with each other. Happy Valentine's Day. ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ เรายิ่งตกหลุมรักกันมากขึ้นเท่านั้น สุขสันต์วันวาเลนไทน์ It's just one day in the years, but you should know that I love you every day and every moment. มันก็แค่วันวันหนึ่งของรอบปี แต่คุณควรรู้ว่าฉันรักคุณทุกวันและทุกช่วงเวลา เฮ้ย จะเลี่ยนไปไหนเนี่ย ไหวไหมคะทุกคน เลี่ยนไปหรือเปล่าคะ ทีนี้มาดูข้อความที่หนุ่มๆเขียนให้แฟนมั่งค่ะ Happy Valentine's Day to the most important woman in my life. สุขสันต์วันวาเลนไทน์กับผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม ข้อความนี้ส่งไปให้แม่ก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงที่พิเศษคนหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน แต่ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราส่งไปแล้วแม่ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร นางก็จะส่งกลับมาว่าอีหยังวะ ไปดูข้อความถัดไปเลยค่ะ Happy Valentine's Day to the most beautiful woman I know. สุขสันต์วันวาเลนไทน์แด่ผู้หญิงที่สวยที่สุดที่ฉันรู้จัก Every love song is about you. Happy Valentine's Day. เพลงรักทุกเพลงเกี่ยวกับคุณ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ I never liked Valentine's Day, and then I met you and I understood what it was all about. ฉันไม่เคยชอบวาเลนไทน์ จากนั้นฉันพบคุณ และฉันเข้าใจว่ามันคืออะไร ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนดูประโยคที่เราจะเขียนให้สามีในวันวาเลนไทน์กันบ้างค่ะ To my hubby on this Valentine's Day, I'm yours forever. ถึงสามีของฉันในวันวาเลนไทน์นี้ ฉันเป็นของคุณตลอดไป Through all the seasons, through all of time, I love you. Happy Valentine's Day. ผ่านทุกฤดู ผ่านทุกกาลเวลา ฉันรักคุณ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ You still make me laugh. You still make me butterflies. And I still falling for you every single day. Happy Valentine's Day. คุณยังทำให้ฉันหัวเราะ คุณยังทำให้ฉันมีความสดชื่นรื่นรม และยังคงตกหลุมรักคุณทุกวัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ คำว่า butterfly ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผีเสื้อนะคะ ถ้าพูดถึงความรัก butterfly ตัวนี้น่าจะหมายถึงความสดชื่น ความมีชีวิตชีวา นึกถึงอารมณ์ของคนที่กำลังมีความรักค่ะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าผีเสื้อหลั่นล้าประมาณนี้ค่ะ Thank you for bringing so much love, joy, and adventure into my life. I love you. ขอบคุณที่นำความรัก ความสุข และการผจญภัยมากมายเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรักคุณ ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาดูประโยคที่คุณสามีจะเอาไว้เขียนให้ภรรยากันบ้างค่ะ What would I do without you by my side? Happy Valentine's Day to the love of my life. ฉันจะทำอย่างไรหากไม่มีคุณอยู่เคียงข้างฉัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์กับความรักในชีวิตของฉัน มาดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ Every day I wake up next to you feel like Valentine's Day. ทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาข้างๆคุณ รู้สึกเหมือนเป็นวันวาเลนไทน์ To the most amazing woman who I am lucky enough to call my wife. Happy Valentine's Day. สำหรับผู้หญิงที่น่าทึ่งที่สุด ที่ฉันโชคดีพอที่จะเรียกว่าภรรยาของฉัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ มาถึงประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ I love you more than you will never know. Happy Valentine's Day. ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ เป็นยังไงบ้างคะ ประโยคแต่ละประโยคเลี่ยนไหมคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Country Living นะคะ ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันเต็มก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันยาวๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้ำฝนต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ